สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะทำเมนูต้มยำขาหมูค่ะเป็นอาหารโปรดของเราเลยนะคะ วัตถุดิบของต้มยำขาหมูก็มีเห็ดฟางพริกจินดาแดงค่ะตะไคร้หัวหอมมะนาวและก็ใบมะกรูดค่ะ และก็มีต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งสำหรับโรยหน้าค่ะ วัตถุดิบของเราก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยค่ะจากนั้นก็นำขาหมูไปล้างน้ำ สองสาม ครั้งให้สะอาดนะคะจากนั้นเราก็ไปต้มจนเปื่อยนะคะเสร็จแล้วก็ตักใส่กระชอนจนสะเด็ดน้ำจากนั้นเรามาตั้งน้ำเพื่อต้มยำกันดีกว่าค่ะ น้ำซุปต้มยำของเราเราจะใช้คนอก้อนไปสองก้อนค่ะเป็นคนอรสต้มยำค่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่พริกตำลงไปค่ะและตามด้วยขาหมูที่เราเตรียมไว้ค่ะ เมื่อใส่ขาหมูของเราลงไปเสร็จแล้วเราสามารถปรุงรสได้เลยค่ะใส่น้ำตาลทรายผงชูรสและก็รสดีจากนั้นใส่น้ำปลาค่ะแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกเล็กน้อยค่ะ ส่วนน้ำมะนาวเราจะบีบตอนที่เราตักขึ้นใส่ชามแล้วค่ะถ้าใส่ในช่วงที่น้ำกำลังเดือดจะทำให้น้ำต้มยำของเราขมและเสียรสชาติได้ค่ะ เมื่อต้มยำของเราเริ่มสุกจากนั้นเราก็ใส่เห็ดฟางลงไปได้เลยค่ะเห็ดฟางของเรานี้เราจะลวกแช่ตู้เย็นไว้ค่ะก็จะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ออกจะคล้ำนิดหน่อยค่ะ เห็ดฟางเป็นเห็ดยอดนิยมชนิดหนึ่งที่แน่นอนว่าเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนเห็นได้จากเมนูอาหารหลากหลายที่มักจะมีเห็ดฟางเป็นส่วนประกอบและเห็ดฟางเองก็ยัง ซื้อหาได้ง่ายตามท้องตลาดและซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ นอกจากนี้แล้วเห็ดฟางยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากค่ะ หากรับประทานเห็ดฟางเป็นประจำทุกวันจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายเห็ดฟางมีวิตามินซีสูงช่วยป้องกันไข้หวัดและทำให้ผิวพรรณผ่องใสค่ะ และช่วยในการสมานผิวทำให้แผลหายเร็ว และช่วยยับยั้งแบคทีเรียลดอาการติดเชื้อต่างๆช่วยป้องกันเซลล์มะเร็งยับยั้งและชะลอการเกิดขึ้นของเซลล์มะเร็งค่ะช่วยลดอาการช้ำในรอยฟกช้ำดำเขียวและปวดบวมตามร่างกายค่ะ ช่วยบำรุงตับช่วยให้ระบบการทำงานของตับและร่างกายเกิดสมดุลช่วยลดไขมันป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือดป้องกันโรคหัวใจค่ะ และช่วยลดความดันโลหิตป้องกันเลือดออกตามไรฟันป้องกันโลหิตจางและ ลดความเสี่ยงของโรคเส้นเลือดในสมองแตกค่ะ และช่วยรักษาโรคเหน็บชาป้องกันโรคผิวหนังอาการคันหรือผื่นคันตามร่างกายได้ค่ะ วันนี้ไปตลาดมานอกจากจะได้ขาหมูมาต้มยำอร่อยๆแล้วยังได้ข้าวโพดมาทั้งหกฝักค่ะ หกฝักยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ เรามาดูกันว่าฝักสวยไหม เป็นข้าวโพดหวานค่ะ วันนี้เราจะนึ่งข้าวโพดหวานทานเป็นอาหารว่างค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมค่ะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับทุกๆคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ